มาส่งพิซซ่ามาม่าใช่ไหม ฉันสั่งพิซซ่าไปพิซซ่าอยู่ไหน มาซื้อพิซซ่าค่ะ ขายพิซซ่าไหม
ดาดาเดเดเดตาเพียเจเจจีดา
เจเจเป็นไรคะ
เจเจดอให้ยาบาบานามามาเจเจดาให้มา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 ให้爸爸打招爸妈哟。
ให้ป๊าป๊าจัดการหมาม่าเรื่องอะไรคะ
ป้า
ปั้งเลย หมาม่าไม่กลัวหรอก
ป้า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 
จะยิงหมาม่าทำไมคะ ยิงหมาม่าทำไมคะ แกล้งเพื่อนหรือเปล่าวันเนี้ย
ไม่ใช่
มีคนแกล้งเขาทิพย์ไหมคะ
ไม่ใช่
มีใครเขาทิพย์แกล้งเพื่อนไหมคะ
แต่เบื่อ
แกล้งเพื่อนทำไมคะ
เบื่อเบื่อมาหา จีจีแม่จีรอ
แล้วเขาทิพย์ทำยังไง
ตาจีด้วยแต่ตา
เจ็บนะอย่าตีฉันใช่ไหมคะ
ใช่